โอเคครับ ก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะ ครับ ผมจะมาสอนวิธีการปั๊มเพชรจาก TikTok มันเป็นยอดนะครับปั๊มมากับเพชรอย่างนี้กันเลยทีเดียวนะครับ โอเค สิ่งแรกที่ต้องมีก็คือ เดี๋ยวขอเสกมาก่อนนะฮะ โอเค อยู่ไหนนะอยู่ไหน หน้าไหนนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเค อยู่หน้านี้ครับ โอ้ มันกระตุกหน่อยนะคะ เพราะใช้ เอส อาร์ เอ้ยไม่ใช่ Mobizen ถ่าย มันก็ต้องกระตุกนิดนิดหนึ่งหนึ่ง นิดนิดหน่อยหน่อยนะคะ ไม่ใช่กระตุกนิดนิดหน่อยหน่อยกระตุกมากเลยตอนนี้ โอเค สิ่งละสิ่งแรกที่เราต้องมีคือ เลเวลนะผมต้องมีเวลอยู่แล้วนะครับ เมื่อทำอะไร ครับสิ่งต่อไปที่ต้องมีคือ anvil ต่อมาคือ เออเลเวลนะ ทุกคนก็ต้องมี โอเค ต่อไปคือ โอ้ยกระตุกเว้ย diamond กี่อันก็ได้นะคะ ผมจะเอาสัก เก้าอัน โอเค จากนั้น ให้เลือกหาตัว craft มาอันหนึ่ง แค่อันเดียวก็พอนะคะ เสร็จมา โอเค หลังจากนั้นให้เราวาง anvil ตัว craft จากนั้นให้เรากดไปที่ anvil เลือก diamond ต้องขอบคุณคลิปจาก thanakrit tv ด้วยครับที่ เขาบอกให้ผมรู้นะครับ เออผมก็เลยมาทดลอง ผมจะเป็น ที เทมแล้วกันนะครับ มาอันนึง จากนั้นจะลบ ทิ้งนะลบเพชร Nine Moanop วันนี้ไป จากนั้นเรากดไปที่ตัวครับ ดูครับเพชรไม่โดนเลย อือหือจะมาอือหือ มันอือหืออือหือ นะครับกดนั่นนั่นอือหือรวยกันเลยทีเดียวนะคะ โอเค แต่ถ้าไม่แน่ใจนะ มันอือหืออือหือ อือหือครับ ใส่บินเพชรทีนี่รวยกระจุยกระจาย นะครับใส่มาเป็นเพชรไทยนี่อือหือ นะครับเยอะดูครับดูครับเยอะขนาดครับ ไทยกระจาด รวยกันเลยทีเดียว นะครับ ก็ไปฟังมาได้ นะครับ มันเป็นคลิปหนังสั้นนะคะ เออเขาก็ทำให้ผมรู้เออก็เลยเอามาทำตามบ้างนะครับ ก็ต้องขอจบคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ โอ้เย่